สวัสดีครับทักทายกันตอนเย็นนะครับหลังจากที่เรามา แอวมาเที่ยวนะครับมาตกปลากันที่อ่าง เก็บน้ำนะครับ ป่าซางอ่อนนะครับ บรรยากาศเย็นๆนะครับสวยงามมากดูนะฮะ เดี๋ยวพาทุกคนทุกท่านไปชมบรรยากาศยามเย็นโอ้โหดูนี่มองคำจุงเบย เอ้ย สวยงามยามเย็นครับ พระอาทิตย์ยามแมลงนะครับสวยงามมาก ตอนนี้ก็ น่าจังโมงนะประมาณหกโมงแล้วก็ ดูครับทีมงานนะครับหันหลังให้พระอาทิตย์แล้วครับ เหลื่อมตาว่าเส้น เออ เหลื่อม <laughs> จับขักจับแน่แท้สุดสุดยอดดีหลีเอ๊ะจ้องไป อืมทีมงานจ้องไปคันนะครับ นั่งอยู่นี่มองไม่เห็นครับเหลื่อมตา นี่ครับบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับที่อ่างเก็บน้ำนะฮะ ก็ หมายเปิดหมายแรกสำหรับพวกเราทีมงานก็ได้ ก็พอได้ต้มอยู่นะครับ ปลานิลสองตัวแล้วก็ปลาตะเพียนอีก สามสี่ ตัวนะครับ ก็ถือว่า ประสบความสำเร็จนะครับวันนี้
เออแต่ปลานิลผู้เดียวโอ้ยบ่ปล่อยให้
นี่ครับอาจารย์ใหญ่อาจารย์ใหญ่ อาจารย์เราเล่นปลานิลไปแล้วสองตัวนะครับ ไม่แบ่งปันเลยอาจารย์ใหญ่ เอาดึงคนเดียวเลย
แบ่งปันให้ดึงบ้างเลยเนาะ
เออ
เยอะปลานิลเท่าไหร่
ผมก็จะดึงแค่ปลาตะเพียน กับทีมงาน
ดีมันอยู่ในตัวใหญ่ ขาดไปดวงนึงเหลือดวง
<laughs> เออ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆนะครับ
น่าจะไปเกาะอย่างมัน อันที่มันตึกตึกแต่เจอหนึ่งมันเกาะต่อหรือเปล่าตอนนี้จะว่าปุ๊บโอ้
อืม
มานะเรามันอยู่ไม่อยู่
ของเปิ้ลนะ ของเราของเราย้อนละย้อนละย้อนละ เราย้อนละ เราเอาเลยย้อนละดึงละครับสายวิ่งแล้วครับ
ตอนเราดึงเลยครับดึงเลย
โอ้โห สุดยอด
เออเราจะ
เนี่ยครับ
มีไซส์มีไซส์
อาจจะตะเพียนอีกแล้ว เออเมื่อกี้ สายวิ่งโอ้โห ตะเพียนนะครับ โอ้โหติดติดนะครับติดติดนะครับตะเพียนนะฮะ ไปตะไดอีกแหละ ปลาตะเพียนนะครับ โอ้โห
เออ
โอ้โห ปลาตะเพียนโอ้โห โอ้ มาแล้วครับปลาตะเพียนไซส์สวยๆเลย
คนเดียวได้มือ มือไม่หมดเนี่ย
โอ้โห
นี่ก็ยังไม่หมด
อ้วนตับเลยนะครับ สวยงามมากครับ ฝั่งนั้นดึงอีกแล้วนะครับโอ้โหช่วงเย็นนี่ดึง ปลาตะเพียนนะครับ ปลาตะเพียนไซส์สวยๆนะครับกำลัง พอได้ปิ้ง โอเคครับนี่คือบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ ที่อ่างเก็บน้ำป่าสางอ่อนนะครับโอ้โหดูพระอาทิตย์ยามแลง สวยงามมากครับ ธรรมชาติช่างสวยงามจริงๆนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกคนทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับมาทักทายกันตอนเย็นๆขอให้ทุกคนทุกท่านจงเฮงๆปังๆกันทุกคนนะฮะ โอ้ยเอาบรรยากาศยามเย็นมาฝากสวยงามนะครับสวัสดีครับผม